เบิ่งพี่น้อง ชิมที taste สิคุณนาย อืม พี่น้องจ๋า นี่ ตอนนี้อยู่ที่ไร่ ราสเบอร์รี่ที่ประเทศเบลเยียมพี่น้องจ๋า นี่จะให้ดูอะไรพี่น้องจ๋า นี่ไงพี่น้องเห็นไหม สุดยอดเลยจ้ามาเด้อพี่น้อง แต่ว่าเราจะชิมให้ดูนะ เก็บได้เต็มถังแล้วเราจะชิมให้ดูเราก็จะกลับแล้วนะพี่น้องนะ เนี่ยพี่น้องจ๋านี่เห็นไหม อืม เนี่ยเต็มถังพี่น้องจ๋า กิโลละสิบเหรียญนี่แหละพี่น้อง แล้วยังไงก็ เดี๋ยวจะพาไปเก็บต่อนะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวไปเก็บต่อเนาะพี่น้องเนาะ อร่อยอร่อยแล้วมันก็เยอะเต็มไปหมดเลยจ้ะพี่น้องจ๋า พี่น้องเจ้าเบิ้งแหม่อีพ่ออีแม่วิม come look here นี่ come take เร็วๆมานี่ น้อง come this way ค่ะ พี่น้องจ๋า จะเบิ้งด้วยจ้านี่ราสเบอร์รี่ เบิ้งพี่น้อง ชิมที taste สิคุณนาย อืม
Mm.
แซ่บบ่
Delicious.
พี่น้องจ๋า จะเบิ่งเด้อนี่เห็นบ่หน่วยแดงๆนะจ้ะ ให้มันถึกแดดพี่น้อง ป๊าจิโทเก็บเลยจ้ะเก็บเลยจ้ะพี่น้องลูบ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 เลยจ้ะพี่น้องจ๋า สุดยอดมันคือหลายจังซี่วะพี่น้องครั้งแรกของของปีนี้เด้อพี่น้องจ๋าจะเบิ่งแหม่ ข่อยก็จะ ไม่เสียเวลาเราจะกินเลยจ้ะพี่น้องจ๋า พี่น้อง มาเด้อจ้าว้าย มันเยอะมากเลยนะ พี่น้องมันหลายหลาย แต่เบิ้งแหม่ นี่ เต็มไปหมดเลยจ้า นี่จะเบิ้งแหม่ โอ้สุดยอดแห้งพี่น้อง พี่น้องจะเบิ้งเหรอเห็นบ่จ้า นี่ น้องเห็นนางงามซีมพี่ น้อง
Very red.
น้องเห็นนางงามเก็บพี่น้อง เก็บซิมเลยค่ะ แซ่บบ่คะ
Mm.
เอา take taste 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 อุ้ยหลุดมือ
Wow.
พี่น้อง แบนแต่แต่มาเลยจ้าพี่น้องจ๋า มา taste สิคุณ มีแต่นางงาม taste พี่น้องคอยไปได้ taste เลย พี่น้องจ๋าเต็มไปหมดเลยจ้าพี่น้อง
It's fantastic. I forgot,
อื ม
I forgot how nice it is.
จะเบิ้งแมว เต็มมือเลยจ้ะโอ้ยหลุดมือ มันห่วงแห้งแหม มันก็สุกเร็วแถบปีนี้ It's very fast this year เนาะวิมเนาะ พี่น้องจะเบิ่งแหมน้ององปงเองเป่งเลยจ้า พี่น้องนี่ เห็นบ่จ้าโอ้ยไม่ไหวแล้วจ้า พี่น้องกินเลยจ้า เห็นบ่ แดงๆองปงเองเป่งพุ่นน่ะนางงามเก็บ สุดยอดเลยจ้ะ คุณนาย take take this one สิคะ แม่สวยไหมพี่น้องสวยมากเลยจ้ะเห็นบ่จ้ะ มัน แกะออกขวออกหลุดออกปุ๊ดหลอดปุ๊ดหลดปุ๊ดพี่น้องจ๋า เก็บน้ำด้วยจ้ะเด้อพี่น้อง เบิ่งแม่ สุดยอดเลย อืม พี่น้องจะเบิ่งมิตรหน่วยใหญ่ๆเลยจ้ะพี่น้องจ๋า เนี่ยวิน พี่น้องจะเบิ่งหน่วยนี่จ้าสุดยอดบ่ จะเบิ่งแม่ มาเด้อพี่น้องว้ายดูสิดูสิอุ้ยมันหลุดลงเลยพี่น้องจ๋าจะเบิ่งแม่ เต็มมือเลยจ้า พี่น่ะบ่อืดบ่อยากไต่ใบไต่หยังพี่น้องพี่น้องจะเบิ่งแม่ ป๊าดสิโตปีนี้มันก็จังหน่วยใหญ่หน่วยอวบแท้ นี่นะ เต็มเลย เห็นบ่จ้า Open สิโอ้ยพี่น้องจะเบิ่งเด้อจ้าโอ้ยมันหลุดมันหลุดบิม It fell down take it downstairs มัน fell down พุ่นน่ะ พี่น้องจะเบิ่งแหม สวยๆเลยจ้าสวยแห้งพี่น้องจ๋าจะเบิ่งแหม เห็นบ่พี่น้องป๊าดสวยๆพี่น้องนางงาม พี่น้องจ๋าจะเบิ่งแหม
This already I can take.
นี่ นี่นางงามจะเก็บพี่น้องเห็นบ่ เก็บเลยจ้ะน้องจ๋า มาเด้อจ้ะพี่น้องพี่น้อง ป๊าดนี่แหม ดำเต็มหมดเลยจ้ะทุกคน โอ้ยคือหลายแท้ เต็มเลยพี่น้อง เก็บเอาดิจ้ะ ดูสินางงามเก็บเก็บแล้วเก็บอีกทุกคนมันเยอะมากเลยพี่น้อง งามมาเบื้องต้นเนี่ยวิม เนี่ย this one เนี่ย เห็นบ่ สวยมากเลยจ้ะทุกคน เนี่ยพี่น้องอืดบ่อยากมาเก็บเอาด้วยจ้ะ พี่น้องจะเบิ่งไหม หลายแท้พี่น้องจะเบิ่งแหม เห็นบ่ อืม แป๊บเดียวเสร็จเต็มคุแล้ว พี่น้องเจ้าเบิ่งแหมจ้า เต็มไปหมดเลยจ้าพี่น้องว้ายพี่น้อง ค่อยก็จะกินแล้วนะจ๊ะว้ายลุดลุดลุดพี่น้องจ๋า อืม ทำไมมันเยอะอย่างเงี้ย เพี่ย องปงอิงปิงเต็มไปหมดเลยพี่น้องจ๋าเห็นบ่ ป๊าดทุกคน สุดยอดแห้งพี่นะ นางงามก็เก็บพนักงามพี่น้องนางงามก็เก็บ เนี่ย อู้ยทำไมมันเยอะอย่างนี้ทุกคน ในในช่วงนี้ก็เป็นช่วงสุดท้ายสิ้นเดือนสิงหา ก็เรียกได้ว่าราสเบอร์รี่หน้าร้อนก็หมดพี่น้องจากก่อนที่เราจะลาจากไปก็จะมาฟังประโยชน์ของราสเบอร์รี่นะพี่น้องเนาะซึ่งการกินราสเบอร์รี่เนี่ยก็จะมีประโยชน์อย่างแรกก็คือมีใยอาหารเยอะแยะจะช่วยในการขับถ่ายได้เป็นอย่างดีพี่น้องจ๋าแล้วก็ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระทำให้เราไม่เกิดโรคอะไรต่างๆได้ง่ายแล้วก็ยังช่วยต่อต้านมะเร็งได้ด้วยพี่น้องเด้อก็รีบไปหามาทานและก็ยังช่วยป้องกันโรคอัลไซเมอร์ในผู้สูงอายุพี่น้องจ๋าทำให้การชะลอริ้วรอยแล้วก็บำรุงผิวพรรณและยังช่วยสมานแผลต่างๆให้หายเร็วขึ้นเนาะสำหรับใครที่มีอายุมากก็หามาทานเยอะๆพี่น้องจ๋าจะได้ผิวสวยๆเนาะแล้วก็ยังควบคุมอัตราการเต้นของหัวใจช่วยควบคุมความดันโลหิตแล้วก็ผลิตเม็ดเลือดสีแดงได้เป็นอย่างดีพี่น้องจ๋าแล้วก็ราสเบอร์รี่เนี่ยจะควบคุมน้ำตาลเนาะทำให้ควบคุมน้ำหนักตัวได้ถ้ากินเยอะๆพี่น้องจ๋าสารสีแดงในราสเบอร์รี่มีคุณสมบัติควบคุมการไหลเวียนของโลหิตให้ดีขึ้นนะพี่น้องเนาะแล้วก็ ราสเบอร์รี่ยังช่วยให้ผู้หญิงหรือว่าผู้ชาย สามารถมีบุตรได้ง่ายขึ้นนะพี่น้องจ๋าเนาะแล้วก็ราสเบอร์รี่ยังสามารถที่จะควบคุมสมดุลฮอร์โมนทางเพศได้เป็นอย่างดีแล้วก็ช่วยลดโอกาสในการแท้งบุตรของท่านสตรีได้เป็นอย่างดีนะพี่น้องจ๋าแล้วก็ยังนำมาประกอบอาหารได้ทั้งคาวแล้วก็หวานเนาะแล้วก็ราสเบอร์รี่เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะนำมาแปรโดยการทำเป็นน้ำราสเบอร์รี่ราสเบอร์รี่ปั่นแล้วก็เค้กราสเบอร์รี่แยมราสเบอร์รี่เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่ผสมแต่งกลิ่นราสเบอร์รี่หลายอย่างนะพี่น้องเนาะก็นำมาฝากกันรีบไปหามาทานโดยเฉพาะทำให้ผิวสวยเปล่งปลั่งแล้วก็ใครที่อยากมีลูกก็หามาทานเยอะๆด้วยพี่น้องเด้อ นางงามก็เก็บสู่ใต้พี่น้องจะเบิ่งแหม มันเต็มไปหมดเลยจ้านี่ นี่ทุกคนเห็นไหม แดงๆสวยมาก ไม่รู้จะเก็บลูกไหนก่อนแล้วจ้าพี่น้องจ้าโอ้ยมันคือหลายจังซี่พี่น้องจะเบิ่งแหม เห็นบ่จ้าป๊าดขึ้นหน่วยใหญ่แต่ซ้ำนิ้วโป้เลย น้องจ๋าจะเบิ่งมันหลายหลายพี่น้อง หลาย <laughs> ตายแล้วสู้ตาย น้องจ๋าจะเบิ่งแม่ ผมสิหลายป้านนี่ข่อยก็สิเป็นลมพี่น้องจ๋า โอ้ยเดี๋ยวข่อยสิกินให้เจ้าเบิ่งพี่น้อง นี่ หลายๆสิเด้อพี่น้อง พี่น้องจ๋าหลายๆสิเด้อจ้า เห็นล่ะนี่ เห็นบ่ โอ้ยบันไดดีตรงไหนดี อืม จะเบิ่งแหม่ ปาดแนมๆไปนี่เห็นอ่องหลองแองแหลงเต็มไปหมดเด้อขอสิเบิ่งให้เบิ่งพี่น้องจ๋าจะเบิ่งเด้อ พี่น้องจ๋าเจ้าเห็นน้ำข่อยบ่พี่น้อง พี่น้องเจ้าเห็นน้ำข่อยบ่จ๋าเต็มเลยพี่น้องจ๋าดูสิดูสิดูสิพี่น้อง อืม โอ้ยมันเตมันบ้านอยู่ในหัวพี่น้อง อืม อืมแซ่บพี่น่ะ พี่ เห็นบ่ เต็มไปหมดเลยจ้ะพี่น้อง อืม แม่นหมด กินจนว่าท้องสิแดงแล้วสิได้จูดจูดได้พี่น้องเด้อบัดทีนี้